ตั้งค่านะครับ แล้วก็กดรหัสผ่าน ลง 3 ขึ้น 3 Enter แล้วก็อันนี้เป็นลิเธียม แล้วก็ใส่ลิเธียมไอออน แล้วก็ Enter Enter ปั๊บ แล้วก็กดเมนูออก ตรงนี้ก็จะเป็น ระบบ 48 โวลต์ แล้วก็เลือก โวลต์ชาร์จ 55 โวลต์ อันนี้เราก็ใส่ 54 โวลต์ แล้วก็ Enter Save ตัวนี้ แอมชาร์จไม่ต้องแล้วนะครับ แอมชาร์จเรียบร้อย เราจะตั้ง 60 60 ก็ได้ครับ เพราะว่า MPPT 60 แอมป์ แล้วกดออก ตอนนี้ชาร์จอยู่ 79 วัตต์ ของจอบนก็ตั้งค่าต่ำตัด Enter ค้าง 5 วิ ตัว ลูกศรนะครับ ของตัวนี้ไม่มีไฟบ้าน ใช้หมวดนี้ แล้วทีนี้หมวดนี้เนี่ยคือ ฝั่ง ตัด AC output ออก กลับมาใช้งานเองได้นะครับ หมวดนี้ ถ้าเป็นหมวดนี้ตั้งค่าต่ำตัดแล้วดับนะครับ เป็นหมวดนี้นะครับ ถ้ามี AC ร่วมก็ ตั้งค่าสลับกลับไปใช้กันไฟฟ้านะครับ ออโต้นะครับ จะใช้หมวดนี้เองนะครับ โอเค ตามนี้ ถ้ามีการไฟฟ้าเราก็ตั้งหมวดนี้ก็ได้ ไม่มีก็ใช้อีกหมวดหนึ่ง ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วทุกอย่าง ชาร์จปกติ ตามนี้
โอเคครับ
โอเค